ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายใหม่ พานท้ายไม้เอ็นนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด cz สี่ห้าสอง นะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ ครอบไกก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ หรือท่านใดสนใจสั่งครอบไกอลูไปใช้ก็ สั่งได้นะครับ ครอบไกอลูไม่ขึ้นสนิมนะครับ ของใครเสียของใครชำรุดหรือขึ้นสนิมก็ สั่งไปใส่ได้นะครับ ใส่ชุด cz สี่ห้าสอง อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ พร้อมแกะลาย เลเซอร์นะครับ หน้าหลัง แกะ ลายเสือตรงท้ายด้วยนะครับ เป็นงานเป็นงานแกะลายเลเซอร์นะครับ มาแอดไลน์สวยๆเลยครับ พานท้ายเดิมก็ส่งมาแกะได้นะครับ ลายเลเซอร์ พานท้ายเดิม พานท้ายเก่านะครับ ส่งมาแกะได้หมดนะครับ รับแกะหมดนะครับ หรือจะแกะขึ้นงานใหม่ ตัวนี้เป็นขึ้นงานใหม่นะครับ พร้อมแกะลายเลเซอร์ โอเคครับ สนใจก็ ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ ทักไลน์ตามเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ทรงกำคอ ทรงมือสอดนะครับ รับทำหมดนะครับ cz สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ อาร์มสกอร์ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ cz เสื้อ ยี่สิบห้า มิล ลำ สิบหก มิล นัดเดียวหรือแม็กนะครับ รับทำหมดนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.